สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะครับ กล้วยนะครับ2ตะกร้า อันนี้คือพิเศษนะครับสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ คุณพี่ FC นะครับคลอง8จากนครพนมนะครับ เขาไม่บอกชื่อนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับนะครับและนี่ก็เป็นควานทั้งสองนะครับ ของ แม่ทองศรีกับน้ำเพชรนะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับ กล้วย20ตะกร้านะครับ ของพี่เขา ตอนนี้ได้อยู่6ตะกร้านะครับแต่พิเศษเลยคือ ผมจะให้2แม่ลูกเนี้ยคนละตะกร้านะครับ ก็เป็นการขอบคุณนะครับ เอาเลยให้เอาไปให้เลยเอาไปให้เลย นี่นะครับแจกแล้วนะครับให้แม่ทองศรีกับน้ำเพชรแล้วนะครับ ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายังทั้งสองหน่อยนะ ขอบคุณค่าเนี่ยขอบคุณค่าไงนะ ขอบคุณค่าเนี่ยขอบคุณค่าโอ้น่ารักครับน่ารักครับนี่ <laughs> นี่บ๊ายบายด้วยมี การบ๊ายบายด้วยนะครับโอเคนะครับก็นี่นะครับ ได้ทำจริงนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ ค่าอาหารสำหรับน้องน้ำเพชรนะครับและอีกหลายๆเชือกนะครับ แต่ต้องขออภัยนะครับตอนนี้ก็คือ มันยังไม่ได้ครบนะครับคือมันยังไม่สุกนะครับ ที่ ยัง มันยังไม่สุกนะครับมาส่งแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ได้อิ่มมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เห็นไหมครับ ครับก็ป้อนกันเห็นๆแล้วนะครับ ก็ต้องอย่างที่บอกนะครับ บุญของใครนะครับถ้าใครไม่ทำแล้วใครจะทำให้ใช่ไหม <laughs> ผมไม่มีการอิฟอะไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับ ค่าขนมนะครับที่ให้ผมกับควานแดงนะครับ ที่อันนี้คือส่วนต่างนะครับคือไม่เกี่ยวกับค่าอาหารช้างนะครับคือน้ำใจนะครับของ คุณพี่เขา ผมไม่ได้ขอนะครับบอกนะเลยนะครับในหน้าที่นี้นะครับก็คือพี่เขาเต็มใจที่จะให้นะครับ ผมไม่ได้เอ่ยขอนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ พี่เขาบอกว่าเอาไปซื้อ ขนมให้กับเด็กๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมก็จะซื้อ เป็นของหวานนะครับแล้วก็น้ำดื่มนะครับก็จะ แบ่งๆกันกินนะครับ คือผมไม่ได้เก็บไว้ เป็นของตัวเองนะครับสำหรับเงินส่วนนั้นนะครับ ก็อาจจะบอกเลยนะครับก็คือคน คนละ500สำหรับ ผมกับ คุณแดงนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ให้คุณแดงนะครับเดี๋ยวกลับไปนะครับยังไม่ได้ให้เลย แต่ของผมนี่ก็จะซื้อทั้งหมดนะครับทั้ง500ผมก็จะซื้อน้ำอะไร ใครเดินผ่านก็จะได้กินกันนะครับ ก็ บุญก็บุญไปทีนึงใช่ไหม ทำพี่เขาทำบุญมาให้เราเราก็ทำบุญต่อไป <laughs> ไม่รู้จะได้บุญไปมากขนาดไหนก็ เราเต็มใจเนาะ นี่นะครับก็ตะกร้าหนึ่งก็เห็นไหมครับ นับดูได้เลยนะครับมันมากกว่า10กว่าหวีนะครับ แล้วลูกแต่ละลูกดูครับ ควานถือหน่อยดิ คุณแดงถือดิ โอ้โหลูกเบ้อเร่อเลยนะฮะไม่ใช่ลูกแค่ประมาณนิ้วมือไม่ใช่นะครับมันใหญ่นะครับ อย่างที่บอกนะครับตะกร้าหนึ่ง100 บาทนี่หาที่ไหนไม่ได้นะครับหาได้ที่นี่ที่เดียวนะฮะ <laughs> น้ำเพชรขอบคุณค่าไง
ของข้า
ขอบคุณค่าน่ารักหน่อย แหมได้กินแล้วทำใหญ่เลย ที่อยู่เดียวๆนั้นไม่ทำเลย
เต็มปากแล้ว
<laughs> นี่ก็ควานฮอดครับมาเป็นควานของแม่น้องสี
ควานฮอดครับควานไม่ต้องสีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอให้โชคดีนะครับทำบุญกับช้างขอให้โชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ ทำ ครับ
ก้าวหน้ารวยๆเฮงๆนะครับ
ก็เป็นคำอวยพรสำหรับควานช้างนะครับ
ถ้าช้างได้กินผมก็ดีใจแล้วครับ
คำว่าขอบคุณจนไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงแล้วนะฮะ <laughs> จนไม่มีคำอธิบายที่จะว่าขอบคุณแล้ว ของแม่ทองศรีนี่ก็อย่างที่บอกนะครับเขาตัวใหญ่เขาจะกินไวหน่อยก็จะหมดแล้วนะฮะ แต่น้ำเพชรนี่ค่อยๆกินนะครับ แต่ณช่วงนี้ครับ ช้างทุกเชือกที่อยู่ในปางนะครับ โดยเฉพาะตัวผู้นะครับเพศผู้นะครับตอนนี้เริ่ม ไม่ให้เขาอ้วนแล้วนะครับไม่ให้เขากินเยอะนะครับเพราะว่า หนึ่งคือป้องกันไว้ก่อนคือเขาจะตกมันนะครับตอนนี้ที่ผูกไม่มีนะครับ ถ้าเขาตกมันก็ มันจะเป็นอันตรายต่อควานนะครับและคนรอบข้างนะครับ แต่ตัวผู้นะครับ มันถามว่าจำเป็นไหมว่าอ้วน มันก็จำเป็นนะครับแต่เราป้องกันคนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ให้เขาอดนะครับแต่ก็ลดอาหารลงมานะครับ จากที่กินเยอะก็ให้เขาน้อยลงนะครับ อย่างเพศเมียนี่มันไม่มีปัญหาแล้วครับเพศเมียเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะเพศผู้นะครับดูข้างบนนะครับ หนาตึบเลยนะครับ เชือกนี้ชื่อพายพงพัฒน์นะครับก็เพิ่งหายตรงมันนะครับออกมาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนควานแล้ว แต่สีดอกุงนะครับยังไม่ออกมานะครับ ควานยังใจไม่ถึงนะ <laughs> น้ำเพชรหมดแล้วนะฮะแม่ทองศรีก็หมดแล้วนะครับก็ โอเค ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
ถ้ามีครั้งต่อไปก็ ฝากได้นะครับ ถ้ายังไงก็อยากติดต่อผมก็ทาง Facebook นะครับฮานิอายาจ้านะครับเป็นภาษาไทย ทักมาทางแชทได้เลยนะครับ โอเคนะครับยังไงก็นี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีครับ
บ